สวัสดีครับผมกล้านะครับก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาดึกนิดนึงผมติดภารกิจช่วงบ่ายช่วงเย็นก็เลยไม่ได้พูดถึงฟุตบอลวันนี้กันที่มี หลายรายการนะครับซึ่งก็จะมีหลักๆฟุตบอลกระชับมิตรเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการของยูเรน นาเกลมันส์ ที่คุมทีมชาติเยอรมนีไปเจอกับทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็คลิปนี้ลงก็คงน่าจะจบการแข่งขันไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่วันนี้มาพูดเรื่องของทีมชาติไทยครับมีคนโพสต์มีโซเชียลอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นควันหลงต่อจากเกมเจอจอร์เจียไปเลยครับมีกระแสว่าเฮ้ยทำไม นักเตะทีมชาติไทยเนี่ย ทำไมเดินทางไปจากจอร์เจียเพื่อไปเอสโตเนียเนี่ย มัน เฮ้ยทำไมมันต้องเดินทางรถบัสวะไม่ทางเดินทางรถด้วยเครื่องบินอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็ผมเองก็ได้โอกาสไปพูดคุยกับคนที่เคยไปเคยไปเที่ยวในย่านสแกนดิเนเวียน เขาก็บอกนะครับว่าการหา flight บิน direct หรือว่า flight flight ตรงเนี่ยจาก จากจอร์เจียเนี่ยไปที่เอสโตเนียมันหายากนะครับถามว่ามีไหมมันมีแหละแต่มันก็จะน้อยหน่อยนะครับ จำนวนครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยจำนวนกี่ flight ต่อสัปดาห์มันก็จะไม่รองรับเท่าไหร่แล้วก็จำนวนคนที่บินเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากบางทีตัวสายการบินเขาก็ไม่เปิดนะครับซึ่งเคสเนี้ย แม้ว่าเราจะจองล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงกลางปีหรือว่าช่วงไหนก็ตามแต่แต่มันก็เวลาอาจจะไม่สมพงษ์กับทางสายการบินของเขาครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้มี เราไม่ได้มี power มากในการไปพูดคุยกับสายการบินว่าเฮ้ยเปิดให้หน่อยอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนบ้านเราที่มี Air Asia มี อะไรที่สามารถพูดคุยได้หรือเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมชาติไทยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า วิธีการเดินทางก็จำกัดนะครับเวลาในการเดินทางก็จำกัดเหมือนกันก็เลยเลือกว่าอยู่กับที่จอร์เจียต่อแป๊บหนึ่งแล้วค่อยเดินทางต่อไปที่เอสโตเนียสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ออกหวยออกว่าจะต้องนั่งเครื่องจากจอร์เจียไปลงที่ลัตเวียก่อนนะครับที่เมืองริกาแล้วก็ค่อยนั่งบัสไปซึ่ง คนที่ผมรู้จักนะเขาเป็นแบบว่า เคยเดินทางในย่านนั้นเนี่ยในสแกนดิเนเวียนบอกว่าการเดินทางจากริกาเนี่ยที่จะไป ที่เมืองทาลินซึ่งเป็นเมืองหลวงของเอสโตเนียเนี่ยมันจะประมาณราว สี่ห้า ชั่วโมงถ้าเป็นรถแบบรถเก๋งธรรมดานะครับเป็นรถแบบรถปกติอะแต่กลับกันถ้าเป็นบัสมันอาจจะพุ่งไปไกลถึงหลากหลายชั่วโมงเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีทางเลือกถามว่าถ้าเกิดนั่งเครื่องจากริกาของรัสเวียเนี่ยเพื่อเข้าไปเอสโตเนียไปทาลินได้ไหมระยะทางประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยก็อารมณ์ประมาณไทยจากกรุงเทพเนี่ยไป ไป ขอนแก่นได้ไหมประมาณสามร้อยกิโลมั้งหรือว่าเกินไม่รู้ไม่แน่ใจก็ประมาณนึงอ่ะเอาไปสุโขทัยก็ได้อะไปพิษโลกอะไรเงี้ย มันก็สั้นๆประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิดเป็นเมืองไทยนะแต่คืออากาศที่นู่นเป็นไงไม่รู้แหละแต่คือว่าแบบมันก็ก็ทำได้ครับแต่การที่จะเลือกไฟล์มันก็มีปัญหาเรื่องของว่าเช่นการขนถ่ายการ ย้ายของซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นของหายระหว่างทางของตกหล่นต้องไปคอยตามซึ่งทีมชาติไทยชุดเล็กๆที่ผ่านมาเนี่ยทีมเยาวชนเนี่ยเจอปัญหานี้ครับเช่นของไม่ตามมานักบอลไม่มีสตั๊ดใส่ต้องใส่รองเท้าแบบลำลองใส่รองเท้าผ้าใบลงไปเดินวิ่งในสนามบอลก่อนเพราะว่าสตั๊ดยังไม่ตามมาอะไรเงี้ยมันเป็นปัญหาที่ อาจจะตามมาทีหลังซึ่งก็เลยเลือกการเดินทางบัสเนี่ยอย่างน้อยของก็มาลงที่ริก้าพร้อมกันแล้วก็ค่อยไปต่อได้ไม่ต้องมารอทรานสิตอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น ปัญหาที่เจอแล้วกันครับว่าไทยเราเป็นคนที่ไม่ได้เคยอยู่ในเอเชียมาก่อนแล้วไอ้ไม่อยู่ในยุโรปมาก่อนเนี่ย แล้วการเคลื่อนย้ายตัวเองเคลื่อนย้ายทีมไปแบบว่าหมู่คนมากๆเนี่ยอาจจะเป็นผลกระทบเหมือนกันทำให้ต้องยอมนั่งก้นบานประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นตามรายงานข่าวก็สิบชั่วโมงนะก็ถือว่าค่อนข้างไกลเหมือนกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับเชื่อว่าประสบการณ์จะได้เพิ่มพูนแน่นอนถามว่าเฮ้ยแล้วไม่ถามทีมฟุตบอลหญิงล่ะเคยไปแคนาดามาเคยไป เก็บตัวที่เนเธอร์แลนด์มาไปเตะที่ฝรั่งเศสก็ไปมาแล้วเนี่ยทำไมไม่ถามบอลหญิง ก็ต้องบอกก่อนว่าลักษณะ scope การเดินทางการเก็บตัวและงบประมาณไม่เหมือนกันนะครับเวอร์ชั่นของตอนที่เป็นฟุตบอลหญิงไปแคนาดาเนี่ยคือเป็นการไปฟุตบอลโลกครั้งแรกซึ่งครั้งนั้นเนี่ยก็มีงบประมาณอยู่พอสมควรจากฟีฟ่ามอบให้ทีมที่เข้ารอบนะครับดังนั้นเนี่ยการเดินทางก็อาจจะมี ส่วนได้ส่วนเสียเรื่องเงินไม่เยอะมากครับซึ่งก็โอเคว่าคุณแป้งก็เป็นคนที่เขาดูแลเรื่องของการเป็น Manager of Team แล้วเนี่ยก็อาจจะใช้เงินตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบมันก็ยังคงมี เม็ดเงินที่ ไม่ต้องควักเองเยอะนะครับขณะที่ ถ้าเกิดจะถามว่าเฮ้ยทีมฟุตบอลหญิงเคยเก็บตัวที่เนเธอร์แลนด์มาเดือนนึงหรือว่าสัปดาห์หนึ่งสอง week อะไรเงี้ยทำไมไม่ถามล่ะก็ต่างกันเพราะนั่นเป็นการเก็บตัวนอกโปรแกรม FIFA Day ซึ่งซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาเรื่องของช่วงการเดินทางแล้วก็เรื่องของ Time Zone ด้วยคือตอนเวอร์ชั่นไปเก็บตัวของทีมบอลหญิงเนี่ยอาจจะ สามารถวางแผน list ได้ตามใจตัวเองหมดเลยเช่นจะไปเมืองนี้เมืองนั้นเมืองไหนตามตารางตัวเองเพราะมันอยู่นอก FIFA Day พอเนี่ยมันมีตาม FIFA Day เนี่ยมันก็จะบังคับว่าเฮ้ยเดี๋ยวนักเตะในสังกัดสโมสรจะต้องกลับวันนั้นวันนี้มันเป็น ระเบียบที่ออกมาอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ถามบอลหญิงก่อนก็คงจะตอบได้ยากและเหตุการณ์มันก็ผ่านมานานแล้วตั้งแต่ราวๆ เจ็ดแปด ปีก่อนดังนั้นเนี่ยมันก็แทบจะไม่เหมือนกันแถม ทีมในยุโรปที่ทีมบอลหญิงไปคือฝรั่งเศสแห่งโคตรเจริญเลยแล้วก็มีเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็เจริญเหมือนกันแต่ในโซนยุโรปตะวันออกเนี่ยอาจจะมี เขาเรียกว่าเป็นอารยธรรมของความที่เป็นวินเทจหน่อยยังไม่ได้เจริญมากก็อาจจะเดินทางยากหน่อย คือผมก็พยายามมองว่าเฮ้ยแล้วไปรถไฟไหมรถไฟแบบว่าที่ข้ามเมืองอะไรเงี้ยเห็นว่า บรรดานักบอลดังๆในอดีตที่ไม่ใช่ไม่กล้านั่งเครื่องเช่นเดนิสเบิร์กแคมป์เขาก็นั่งรถไฟไปก็เอ้ยมีไหมคำตอบคือก็อาจจะมีแต่อาจจะไม่ได้มีเส้นทางและเวลาเดินทางไปถึงตามที่ต้องการก็ได้ไม่สมสัมพันธ์กับเวลาที่ทีมชาติไปดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องยอมนั่งรถบัสกันยาวๆครับก็เชื่อว่าตอนอัดคลิปนี้น่าจะเดินทางถึงที่ทารินแล้วนะครับน่าจะปรับตัวหน่อยเพราะว่าได้ยินว่าเอสโตเนียเนี่ยหนาวกว่าเวอร์ชั่นของจอร์เจียด้วยจอร์เจียประมาณสิบเอ็ดองศาขึ้นไปอาจจะเป็นเลขตัวเดียวก็อาจจะมีอุปสรรคกันพอสมควรนะครับก็รอเชียร์ไปครับแม้ว่าเกมแรกมันจะไม่สมหวังเกิดเหตุการณ์บางอย่างจากคนข้างบนที่เราไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงหรือว่าเราก็วิจารณ์กันไปตามเนื้อผ้าแหละแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ มองเห็นก็ได้นะครับเนี่ยก็เชียร์ตามหน้าสนามไปครับเป็นแฟนบอลก็เชียร์ผลงานในสนามไปนอกสนามก็ให้เขาจัดการกันไปนะครับหวังว่าจะกลับมาดีขึ้นแล้วกันแล้วก็ประมาณนี้ครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าข่าวออกมาจะเป็นอย่างไรการซ้อมครั้งแรกที่เมืองทารินจะเป็นอย่างไรบ้างก่อนจะแข่งขันวันอังคารนี้เจอเอสโตเนียนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้หนึ่งคลิปพอก็พรุ่งนี้เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดทันไม่ทันก็จะมาบอกต่อว่าจะมีอะไรน่าดูบ้างซึ่งก็คิดว่าเป็นฟุตบอลยูโรในกลุ่มต่างๆและเพราะเดี๋ยวมันเตะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็จะต้องเตรียมตัวกลับมาเล่นสโมสรแล้วดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าช่วงนี้เข้มข้นแน่ก็จะมาอัดคลิปให้เร็วขึ้นแล้วก็จะมาพูดถึงฟุตบอลบ้างไม่ใช่พูดแต่ข่าวอย่างเดียวนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ ใส่เสื้อทูแบงคอกครับที่ไม่ได้ไปทีมชาติ